ชื่ออะไรดีอะจน <laughs> ไม่มีใครรู้หรอกจริงๆสำหรับ ไอ ดี นี้เปิดมาอย่างข่าวเลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็เป็น ไอ ดี พี่แต้มนะที่ผมจะมากดกันนะครับคราวที่แล้วก็คอรีนนะจริงๆแล้วสองคลิปนี้ผมอัดติดกันเลยนะครับถ้าใครดูคอรีนมาก่อนนะครับเนื่องจากผมแบบว่ามีธุระเยอะเนี่ยช่วงนี้เลยต้องอัดติดๆกันไว้โอ้ยล้มหมดปอดพูดยังไงล้มหมดปอดวะโอ้ยนกอะไรอ่ะโอ้ยไปแล้วอะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากร้าน toomtamshop นะครับร้านนี้ร้านเดิมของเราเลยนะซึ่งทางร้านเป็นทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail Wuthering Waves นะมีเรื่องหลายอย่างมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่เกมเหล่านี้ด้วยแพ็กเกจก็ถูกมากๆนะครับแค่สิบบาทเนี่ยกำกำสตังค์เนี่ยรู้จักสตังค์ก่อนสิบบาทสิบบาทเท่านั้นนะครับสามารถที่จะมีสิทธิ์ลุ้นได้ดีแล้วนะครับหรือใครอยากจะการันตีเลยเนี่ยก็ร้อยสองร้อยนะครับแล้วแต่ราคาอัปเดตในช่วงนั้นนะใครสนใจอยากใช้บริการนะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับนะ toomtamshop เท่านั้นนะทุกคนฟังผมพูดรู้เรื่องมาเมื่อกี้ผมฟังตัวเองพูดไม่รู้เรื่องว่ะหยอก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 ก็แค่ขายของนิดหน่อยนะครับซึ่งซึ่งของดีอ่ะอย่าลืมไปใช้กันนะครับบริการจาก toomtamshop ปะนะครับคราวที่แล้วเราได้ดาบ alhaitham ไปสองอันนะครับซึ่งคราวนี้เราจะได้ดาบคอรินสองอันหรือเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสิบแรกนะครับผม ครั้งนี้เซตทอสจะมาหลอกเราในดีนี้หรือเปล่านะครับพี่แต้มนะยี่สิบโรโคมานะครับ สามสิบนั่นวันสามสิบยังไม่ออกเลยครับไม่มีเซตทอสเลยว่ะสี่สิบนะครับผม เอ้ยไม่มีจริงว่ะ เอ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วนะครับใกล้ใกล้ซอพิตี้เอ้ยมาแล้วเหรอใจเย็นนะ โอเคผมลืมนับได้เมื่อกี้มันห้าสิบหกสิบว่ะเออนะครับเบลอได้เหรอวะได้แหละนี่ไงคอลินแต้มอะเออพี่แต้มมีหัวตัวแรกของเรา ผมได้สักซีสองมาเดินเข้าไปกดอาวุธนะครับ ไม่มีวี่แววเลยว่ะเหลือหกหมื่นนิดๆแล้วว่ะ เอ้ยพี่แต้มพี่ก็ลึกเกิน ปึ้ง โอ้พี่แต้มกูหัวส้มหัวแดงมาแล้วนะครับมาสักทีเถอะ เออขอสองตัวได้ไหมไหนๆก็มีการันตีแล้วเบอร์จะหลุดกันนะแต่ขอสองตัวได้ไหม ไม่ได้นะครับนะไม่ได้สักทีเถอะทีหนึ่งเนี่ยสักทีเถอะนะสักทีเถอะนะครับสักทีเถอะผมขอร้องละพี่แต้มทีหนึ่งเนี่ยอย่าให้มันหนูสามตัวเลยนะครับมาทั้งคณะละครสัตว์ละ เออ ไม่มีจริงว่ะทุกคนมันลึกจนตู้จริงๆนะครับผมบอกเลยจากหัวใจนะครับผมบอกเลยจากหัวใจจริงๆเซตทอสอีกแล้วนะครับไปกันต่อตีหมื่นเจ็ดแล้วนะครับพี่เราเหลือไม่มากแล้วนะ เอ้ยมันจะทนตู้ให้ผมจริงๆเหรอวะมานะครับ เอ้ยผมเริ่มงงแล้วตอนนี้ว่าผมไปทำอะไรมาหรือเปล่าคลิปคอลิน ฮะ ฮะ อุ้ยผมทำอะไรไปกับ Genshin Impact หรือเปล่า ผมจะขอโทษโดยการให้สลามตีตายนะครับ โอ้ยตีดิหนุ่ม เอ้า เอ้า เออ เอออะไรกูจะตายเร็วแล้วแกทำไมต้องไปตั้งหลักใหม่วะเวลาจะตีฉันแต่ละทีเนี่ยติดคีย์หน่อยแต่ว่าสลามตีติดคีย์ได้ป่าวะ โอ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงหนุ่ม เออมันต้องแบบนี้สลามนะครับสองตัวผมมั่นใจนะครับสองทองแน่นๆนะครับ ยังไงที่ทำไมมันเงียบกว่าเดิมวะ ไอ้เหี้ยมันเงียบจังวะทุกคนมันเงียบเกินไปแล้วหรือเปล่าวะ โอ้ย กูไม่ใช่ละนะครับผมว่าไม่ใช่ละนะครับแปลกๆกินแปลกๆกินเหมือนเฮ้ยไม่ไหวละ ต้องแบบหลุดเว้นหลุดหลุดเว้นหลุดอย่างเงี้ยหรออะไรอ่ะโอ้ยผมเริ่มอยากจะ skip รัวๆแล้วนะผมเริ่มสงสัยละแกมันลึกจริงเว้ยทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างลึกอย่างเงี้ยแล้วก็จะหลุดเนี่ยผมบอกเลยจากใจเห็นไหมโอ้ยแปลกๆนะครับวันนี้แปลกๆในดีพี่แต้มแปลกมากๆมาเดี๋ยวผมขอเลือกดาบพี่แต้มก่อนเลยนะครับเอาสักเล่มหนึ่งก็ยังดีอะปึ้ง ยี่สิบนะครับห้าสิบโร ไม่มานะครับหกสิบโร คิตตี้เรทนะครับ คิตตี้เรท มาหรือยังเออไม่มานี่กูสาบแล้วนะอึ้ง อึ้ง อึ้งโอเคอย่างน้อยก็สบายใจนะครับได้อาวุธเรียบร้อยละเดี๋ยวไปเคลียร์กับพี่แต้มต่อนะครับเมื่อไหร่จะมาเลย ซี สองเนี่ย อะไรกันพี่แต้มสามสิบโรพี่แต้ม ลึกแล้วก็ลึกแล้วก็ลึกแล้วก็ลึกอ่ะพี่แต้มบอกอ่ะกูไม่ออกมาหรอกเองโง่พี่แต้มบอกบ๊ายบายแจ็ค geargumi เออนะครับไม่ออกเก้าสิบไปเลยพี่ชายเราจะได้ไหมนะครับ ซี สาม อ่ะมาดูกันนะครับอึ้งอึ้งสามสิบโรอ่าโอเคนะครับ ซี สาม พี่แต้มก็ยังรักเราอยู่นิดหน่อยพี่แต้ม ซี สาม โอเคอยู่นะครับ ซี สาม อาร์ หนึ่ง เนาะแต่เมื่อกี้มันน่าอิจฉาที่อาวุธมันออกเยอะออกง่ายนะครับคอลีนก็ออกนะครับอะไรก็ออกไง อึ้งโอ้โหลึกจริงสีฟ้าก็ลึก พึ่งอือหือคือฉิงเราก็โหตามมากันเป็นพรวนเลยนะครับเต็มไปหมดแล้วตอนนี้เราได้อาวุธมาแค่อันเดียวนะทุกคนดูดิอันเดียวนะครับแล้วก็ข้างในนะครับเราก็จะมีพี่แต้มนะครับพี่แต้ม ซี สาม มานะครับถ้าจำไม่ผิดนะเออ ซี สาม จริงๆด้วยนะครับ ซี สาม ที่เกือบจะไม่สามแล้วนะครับบอกเลยว่ามันบั่นทอนหัวใจเหลือเกินพี่แต้มเป็นตัวที่เก่งมากนะครับจริงๆผมตั้งใจว่าสัก ซี สี่ ได้ซ้ำในดีนี้นะครับตอนนี้เรามีไทนาลีนะครับไปเล่นได้นะครับแล้วก็โมนานะครับแล้วก็คือฉิงนะเอาคือฉิงไปเล่นได้เหมือนกันนะครับมีหลายตัวที่เล่นด้วยกันได้นะก็จัดทีมดูแล้วกันนะครับพี่แต้มก็เก่งเหมือนกันอาจจะหาทิ้งชีวิตตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่มาเล่น Hyperbloom นะครับอย่างเช่นชิโนบุนะครับก็ได้เหมือนกันแค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรามีประจำตัวได้โอเคใครอยากได้ไอดีที่เกือบจะเกลือใครได้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปแจกไอดีนั้นเลยนะก็จะช่วยคนตัดต่อได้ละกันนะครับสองคลิปติดกันแน่นๆฝากด้วยละกันนะสู้ๆ